สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปอง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ประชุมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้อำนวยการสถานศึกษา ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกสัปดาห์ เพื่อร่วมติดตามโครงการต่างๆ ที่เทศบาลเมืองลพบุรีกำลังดำเนินการอยู่ และอยู่ในระหว่างการดำเนินงาน นายกด้งเน้นย้ำเรื่องความสะอาดของบ้านเมือง โดยให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ออกตัดหญ้า เก็บขยะ บริเวณฟุตบาททางเท้า เกาะกลางถนน ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีอย่างต่อเนื่องค่ะ ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ประชุมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้อำนวยการสถานศึกษา ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกสัปดาห์ โดยมีนายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสันทนาบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยงาน ซึ่งนำโดยนายนิทัศน์ต้นจันทร์ ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี สำหรับการประชุมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้จัดให้มีการประชุมในทุกสัปดาห์ เพื่อร่วมหารือในการติดตามโครงการต่างๆ ที่เทศบาลเมืองลพบุรีกำลังดำเนินการอยู่และอยู่ในระหว่างการดำเนินงาน รวมทั้งโครงการต่างๆที่ได้วางแผนไว้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยได้มีการประชุมตามระเบียบวาระการประชุมที่หน่วยงานต่างๆในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ที่ต้องการเสนอให้กับผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับทราบ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดูแลการดำเนินการอย่างใกล้ชิด เพื่อให้โครงการต่างๆ ตรงตามแบบที่เทศบาลเมืองลพบุรีกำหนด รวมทั้งการดำเนินการต้องกระทบกับการดำเนินชีวิตประจำวันของประชาชนในพื้นที่น้อยที่สุด พร้อมกันนี้ทางนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ยังได้เน้นย้ำเรื่องของความสะอาดของบ้านเมือง โดยให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ออกตัดหญ้าเก็บขยะ บริเวณฟุตบาททางเท้า เกาะกลางถนน ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีได้รายงานว่าได้ดำเนินการซ่อมแซมไฟฟ้าสาธารณะ ไฟฟ้าส่องถนน ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน งานรักษาความสงบเรียบร้อย เทศบาลเมืองลพบุรี หรืองานเทศกิจ เทศบาลเมืองลพบุรีได้รายงานว่าได้จัดอบรมให้ความรู้ผู้ประกอบการหอพักตามพระราชบัญญัติหอพัก พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อให้ผู้ประกอบการหอพักได้รับความรู้ความเข้าใจเรื่องการบังคับใช้กฎหมายตามพระราชบัญญัติหอพัก พอศสองพันห้าร้อยแปดสิบแปด และสามารถนำไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยมีการอบรมให้ความรู้ประกอบด้วยการบรรยายเรื่องพระราชบัญญัติหอพัก พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การบรรยายเรื่องการจัดระเบียบและความปลอดภัยในหอพัก พระราชบัญญัติหอพัก พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การบรรยายเรื่องการป้องกันเหตุอัคคีภัยในหอพักเบื้องต้น กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีได้รายงานว่าได้ร่วมกับงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกันล้างทำความสะอาดตลาดโต้รุ่งสระแก้ว เพื่อขจัดคราบมันสิ่งสกปรกต่างๆ เพื่อให้เกิดความสะอาดสวยงามเป็นระเบียบ พร้อมทั้งดำเนินการตัดหญ้าเก็บขยะบริเวณถนนสายต่างๆในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง โรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีรายงานว่าได้นำนักเรียนศึกษาดูงานวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี โดยนักเรียนได้ศึกษาดูงาน การแสดงผลงาน โครงงานวิทยาศาสตร์ งานวิจัยและนิทรรศการที่แสดงความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์ เป็นการกระตุ้นให้นักเรียนมีความสนใจทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมากขึ้น และเป็นการส่งเสริมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของนักเรียนให้เป็นคนหูตากว้างไกล รู้ทันข่าวสารทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อีกทั้งยังเสริมสร้างความรู้สร้างทักษะและประสบการณ์นอกห้องเรียนให้กับนักเรียนของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรีรายงานว่า ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลเมืองลพบุรีได้ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากเทศบาลตำบลป่าตาล จังหวัดลพบุรี ที่ได้มาศึกษาดูงานการจัดการเรียนการสอนของทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลเมืองลพบุรี กองสวัสดิการสังคม เทศบาลเมืองลพบุรีรายงานว่าการจัดโครงการเทศบาลพบประชาชนครั้งที่สี่ ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกำหนดจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โดมอเนกประสงค์ ภายในสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรีจัดประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญสมัยที่สามครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อร่วมกันพิจารณาร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วาระที่สองและวาระที่สามเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเพื่อพิจารณาต่อไปค่ะ ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองลพบุรี นายสุรโชติโชคชัย ประธานสภาเทศบาลเมืองลพบุรี เปิดการประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญสมัยที่สาม ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีเข้าร่วมการประชุม ประกอบด้วย นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสันทนาบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสมชัยเตือนวชาติ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ว่าที่ร้อยโท ดรจตุรงค์สิริพานิชกร ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นางปิ่นทิพย์มโนสุจริตธรรม ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี เข้าร่วมประชุมครบองค์ประชุม พร้อมกันนี้มีหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรี เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยโดยมีนายนิทัศน์ต้นจันทร์ ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นเลขานุการสภาเทศบาลเมืองลพบุรี โดยมีระเบียบวาระการประชุมประกอบด้วย ระเบียบวาระที่หนึ่ง เป็นเรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ ระเบียบวาระที่สอง เรื่องรับรองรายงานการประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญ สมัยที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ระเบียบวาระที่ สาม เรื่องพิจารณาร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนายมนตรีเสียงหลิว สมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี ในฐานะประธานคณะกรรมการแปรญัตติ งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เสนอในที่ประชุมว่า หลังจากที่คณะกรรมการแปรญัตติ งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ร่วมกันพิจารณาเสร็จสิ้นแล้ว คณะกรรมการเห็นว่ามีความเหมาะสมถูกต้องตามระเบียบ จึงมีมติเห็นชอบให้ยืนตามร่างเดิมที่นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเสนอมา โดยไม่มีการแก้ไขเพิ่มเติม จากนั้นนายสุรโชติโชคชัย ประธานสภาเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ขอรับการเห็นชอบต่อสภาเทศบาลเมืองลพบุรี ก่อนที่จะนำส่งร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสนอผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเพื่อพิจารณาต่อไป ระเบียบวาระที่สี่ เป็นการขออนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ เพื่อจัดซื้อผ้าม่านพับ พร้อมอุปกรณ์ติดตั้ง ณ ศาลาประชาคม เทศบาลเมืองลพบุรี โดยมติในที่ประชุมเห็นชอบในระเบียบวาระดังกล่าว ระเบียบวาระที่ห้า เป็นญัตติเรื่องอื่นๆ โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ขอบคุณคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี ที่ให้ความสำคัญในการเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน ถือว่าทุกท่านปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง สมกับที่เป็นตัวแทนของประชาชน เพราะทุกญัตติที่นำเสนอต่อสภาเทศบาลเมืองลพบุรี ล้วนเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และขอขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ที่ปฏิบัติหน้าที่ได้เป็นอย่างดี และเป็นไปด้วยความเรียบร้อยจากนั้นนายสุรโชติโชคชัย ประธานสภาเทศบาลเมืองลพบุรี ได้กล่าวปิดการประชุมในครั้งนี้ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์ กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ในช่วงข่าวต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ